กิน
ไม่ไม่ไม่อย่ามาจับ ไม่ไม่เซ็ต
อย่าครับ
ไม่เซ็ตชอบสกปรกอย่างนี้ไม่เอา
ปล่อย
อย่ามาจับอย่ามาแตะต้องหนูนะ ไม่ ไม่ไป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 
โอ้ยอากาศ
ง่ำนะหนูง่ำไหมนะมาดิ
มาเช็ด
ง่ำนะ
เช็ดจิมมี่กัน
อะไรจับง่ำนะ
เช็ดจิมมี่กัน
หนูง่ำพ่อนะกัดแขน นี่ง่ำง่ำโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่ชอบเซ็ตนี่
โอ้ยอยู่สิ กัดตีนเจ้าของอันนี้ตีนเจ้าของ อันนี้ตีนเจ้าของ อันนี้ไม่ใช่มือพ่อ ตีนมึง
โอ๊ยปล่อยหนูเถอะหนูไม่อยากเซ็ตไม่เอาไม่เซ็ตไม่เอา
มันงูเลยครับ
ปล่อยหนูสกปรกอย่างนี้เถอะค่ะ ไม่เจ็บเอา
อันนี้ตีนแม่งเว้ยนี่กู
ไม่เอาหนูจะออกจากตรงนี้
โคตรปึก
ปล่อยไม่เอาจับไม่ได้
มานี่
ตามมาสิ
มา มา
ไม่เอาไม่เซ็ต
มานี่มา
ไม่เอาแต่กัดสายไฟไปชดเลยนี่ นี่ให้มันพังเลยนี่
หยุด สายไฟ
นี่ ดึง
สายไฟ
ดึง
ปล่อย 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 สายไฟ สายไฟ
เดี๋ยวสิสู้โอ๊ย
ปล่อย
ติดแค้วติดแค้วหนู
กอกลงหัวเลย
ไม่เอาหนูไม่เซ็ตหนูไม่ชอบเซ็ต
มานี่ มานี่ มาเช็ดตีนก่อนยังไม่เสร็จเลย
ไม่เอา หนูไม่ชอบเซ็ตไม่เอาหนูชอบคุยๆอย่างนี้นี่
ขวมึงเอ้ย
กัดสายไฟเลยเนี่ย
มานี่
ไม่เอาอย่ามาจับอย่ามาแตะต้องหนูนะโดนพรบคุ้มครองนะแบงค์แบงค์อย่ามาแตะต้องหนู
เช็ดแป๊บเดียว กูยังไงมึงหลับไปดิ
อย่า
มึงให้มันหลับก่อน มามามาหมูแดง หมูแดง หมูแดง
อย่ามาจับอย่ามาแตะต้องหนูไป ไปหนู
ปล่อย ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
ปล่อย ปล่อย
ไอ้นี่ขาดอย่างนี้แหละ
โอ้ยจะมาด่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 าปล่อย ปล่อย ปล่อย เอ๊ะ
นี่ เจอพลังไซบีเรียนหน่อยไหมล่ะ เห็นหนูเป็นเด็กจะรังแกยังไงก็ได้ใช่ไหม
นี่แหละมานี่
โอ๊ยอย่ามากัดคอหนูนะเออ
เจ็บไหมเนี่ยโดนกัดคืนรู้สึกยังไงบ้าง
อย่ามาจับหนูนะไปช่วยด้วยพ่อแกล้งหนูช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อแกล้งหนูไม่เอาหนูไม่ชอบเซ็ตอะพ่อ
สมน้ำหนา เอามึงเอาเอาแม่งบ่เมื่อย
ไม่เอาหนูไม่เซ็ต
อ่ะมานี่มาเช็ดก่อน
ไม่เอาหนูไม่เซ็ตหนู
เช็ดก่อน ไม่กัด
นี่ขาดซะเลยเอ้า
มาเช็ด
ไม่เอาหนูไม่เซ็ตไม่เซ็ตไม่เซ็ต
อุ้ย
ชอบเซ็ตมากใช่ไหมฮะพ่อชอบเซ็ตจัดไป
แล้วกูได้ของเช็ดแล้วบัดนี้
นี่ยังแค่เล็กน้อยนะ
แม่งเอ้ย
ของจริงอยู่นี่เนี่ยของจริงเดี๋ยวดูของจริงพ่อ
กูเหลือใจเลยวะ
ระเบิดปรมาณูกำลังจะลงละ
เหนียวสองมองอีก
ไม่ใช่เยี่ยวพ่อ
โอ้อ้าวเมื่อกี้อะเมื่อกี้
สอบเสร็จใช่ไหมสอบเสร็จก็เสร็จเลยค่ะ
ใช่เจ๋งกูกันแท้
เสร็จเรียบร้อยค่ะสอบเสร็จพ่อจะได้มีอะไรเสร็จไง หนูไม่ผิดนะ